มันเป็นโอกาสน้อยมากที่จะได้จองครั้งเดียวเจอ สี่ห้า ร้านพร้อมกันนะครับผม
ที่สำคัญความสนุกคือ Chef แต่ละคนมาระดมสมองร่วมกัน คิดเรื่องราวไปด้วยกันว่าแต่ละจานควรจะต่อเนื่องกันยังไง เรียกว่าเป็นมหากาพย์ Chef Table ก็ได้ค่ะ
มันเป็นแบบเคอรี่ที่แบบรมควันหมกกับข้าวอะไรบางอย่าง แล้วมีแบบแก้มๆหน่อยเป็น Asian slaw อะแล้วมีแบบ chutney ขนุนอ่อนหวานๆไหมแล้วก็มีโยเกิร์ตราดหน่อยไหมปั๊บประดำกรอบๆป้าใส่กับข้าวหน่อยนึง
คงเป็นอาหารไทยสักอย่างหนึ่งอะในสิ่งที่เรารู้จักกันเนาะเพียงแต่ว่าหน้าตาอาจจะเปลี่ยนไปจากที่คุณเคยเจอ คุณอาจจะได้กินไข่พะโล้อีกหน้าหนึ่งแต่ว่าเอ้ยอ๋อนี่เหรอคือไข่พะโล้อะไรเงี้ย
ดีไม่ดีไม่รู้แต่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นแล้วกันในสิ่งที่ผมจะ offer ให้ในอาหารมื้อนี้
มาครับทุกคนวันนี้ Sauce อี พี พิเศษ วันนี้เราจะพาไปทัวร์เรียกว่าเป็นเมนูพิเศษแล้วกันนะครับ ของ Chef ที่มาร่วมในงาน Sauce Festival ของเรานะครับ ที่จะมาจัด Chef Table ร่วมกันในวันที่ แปด เก้า สิบ ธันวาคมนี้นะครับทุกคนใครยังไม่จองบัตรนะครับ จองบัตรแล้วมาดูคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ซึ่งจะมีโห Chef เยอะแยะมากมายตั้งแต่ Chef เหมียวเรือนจรุง Chef เบนซ์ซีเทนิ่งสามสิบหก ที่จองคิว คุณไปจองปกติเนี่ยคุณจองไม่ได้แล้ว แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูเบื้องหลังการคิดค้นเมนูหลังครัวของเขากันนะครับทุกคนว่าเขามีการพิถีพิถันใส่ใจขนาดไหน แล้วก็ยังมี Chef อีกเยอะแยะมากมายนะครับที่เรารวมมาในครั้งนี้ทั้งหมด สิบสอง ชีวิต สาม วัน สาม ธีม ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยครับ มาทุกคนตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านสาวสวยครับ พี่อีฟแห่งร้าน
ซาวค่ะ
นี่ ซึ่งพี่อีฟคือหนึ่งใน Chef นะครับทุกคนที่จะไปรังสรรค์เมนูพิเศษบน Chef Table ของเราวันที่ แปด เก้า สิบ นี้ พี่ไปวันที่เท่าไหร่นะครับ
เก้าค่ะ
วันที่ เก้า นะ ในธีม Now or Never นะครับ ใครยังไม่จองนะครับกดลิงก์
รีบจองไปเลย
ใต้คลิปนี้จองเลยทันที ส่วนวันนี้เราจะพาไปดูเบื้องหลังของเมนูนี้กันว่ามันจะน่ากินจะพรีเมียมขนาดไหนอ่ะเชิญพี่อีฟเชิญพี่อีฟนำเลยครับ
ตามมาเลยจ้า จริงๆ เมนูแรกที่ ร้านซาวนำไปงาน Sauce Sauce Fest นะคะ ก็คือพอด้วยคอนเซปต์มันเป็น now or never เราก็อยากนำเสนอเมนูที่มันแบบไม่ค่อยมีคนทำขาย หรือมันมันแทบจะหายไปแล้วด้วยซ้ำตอนเด็กๆเราอ่ะกินแตงโมราดกับปลาร้าแล้วก็ข้าวคั่วพริกป่น
มันชื่อว่าอะไรนะครับขออีกที
แตงโมปลาร้าหอมค่ะ
แตงโมปลาร้าหอม เมนูนี้ถ้าใครชื่นชอบอาหารอีสานเดี๋ยวไปดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ไป ซึ่งรายละเอียดของเมนูนี้นี่มันเป็นยังไงพี่อีฟ
จริงๆ แล้วตอนเด็กๆอ่ะถ้ากินอ่ะเราจะหั่นครึ่งลูกแตงโมแบบนี้เลย แล้วก็ตักเอาช้อนเนี่ยสกู๊ปกินตรงกลางสีแดงหมด
อ่า
แล้วมันก็จะเหลือตรงขอบๆแดงๆเขียวๆเราก็จะ
ครับ
scoop scoop แล้วก็เนี่ยเอาแบบน้ำปลาร้าข้าวคั่วพริกป่นคลุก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 แต่พอเรา มาทำขายเราก็จะทำให้มันมีดีไซน์หน่อย พอไปทำกับ Sauce Fest เราก็รู้สึกว่าโอเค เราก็ยังคงคอนเซปต์ที่เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมอยู่ แต่ว่าเราหั่นอีกแล้วก็แบบ twist ให้มันเอิ่มเห็นตรงฝั่งเปลือกสีเขียวด้วย
ให้มันมีสีสันหน่อยอ่า
ใช่ไม่จริงๆคือก็คือกินสีเขียวกันแต่ก่อน
ซึ่งนี่คือน้ำยำ
อันนี้ก็น้ำยำที่ทำมาแล้ว แต่ว่าเรากรองพวกพริก พวกเครื่องส้มตำต่างออกหมด
อ่าเพื่อให้เหลือแต่น้ำซอสเลย
เหลือแต่น้ำ ใช่เหลือแต่น้ำซอสกับข้าวคั่วแค่นั้นค่ะ
เฮ้ยซึ่งผมไม่เคยเห็นเมนูนี้เหมือนกันนะ
ไม่มีค่ะ นี่ทำมาให้เพื่อของซอสเลยค่ะ
นี่เรียกว่าใครกลัวอาหารอีสานนะทุกคนอันนี้เนี่ยถ้าไม่บอกว่าเป็นอาหารอีสานนี่หน้าตาแบบจานเริ่มต้นสลัดดีๆสักจานนึงนะพี่เนาะ
ใช่
ให้ให้ลองมาชิมดูว่าเฮ้ยผลไม้นะครับกับน้ำซอสที่ปรุงแบบเป็นน้ำปลาร้าเนาะจะเป็นยังไงซึ่งพี่อีฟไปทั้งหมดกี่เมนูครับพี่
สองค่ะ
ทุกคนตอนนี้อยู่ที่เมนูที่สองครับของพี่อีฟ
เป็นก๋วยจั๊บปลาช่อน แต่เป็นเส้นซอยนะคะ
นี่ เส้นซอยคืออะไรพี่อีฟ
เส้นซอยมันจะแบบมันจะติกขึ้นมาหน่อย มันจะหนาหน่อย ก็ซอย
อ่าเหมือนแบบ
ทำแป้งโดมาแล้วก็หั่นมือใช่
หั่นมือหั่นมืออ่าซึ่งเมนูนี้ก็คืออย่างที่บอกครับได้รับความนิยมในช่วงฤดูหนาว
ใช่ ถ้าจะกินก๋วยจั๊บปลาช่อนต้องกินช่วงหน้าหนาว เพราะเป็นช่วงปลาช่อนอร่อย
นี่ อ่า
ที่สุด จริง ๆ แล้วก๋วยจั๊บปลาช่อนอะทานแล้วมันสดชื่นมากแค่เจอผักแพรวเข้าไปแล้วกับบีบมะนาวนิดเดียวอร่อยเลย
ครับ ซึ่งจานจานนี้มันอยู่ในตำแหน่งไหนของคอร์สครับพี่อีฟ
main
main
main ตำแหน่ง main
อันนี้คือ main เลยใช่ไหม
ใช่ นี่เป็น main
คือใครจะมาเล็กมาน้อยตรงนี้จบอิ่มแน่นอน
อิ่มทั้งเส้นทั้งปลาทั้งผัก
ซึ่งวันนี้เราไม่ได้จบแค่ร้านพี่อีฟแน่นอนเรายังมีอีกหลากหลายร้านที่เราจะพาไปเปิดเบื้องหลังเป็นการเรียกน้ำย่อยแล้วกันสำหรับคนที่จองบัตรแล้วและยังไม่จองบัตรนะครับดูคลิปนี้ดูเสร็จปุ๊บลงไปใต้คอมเมนต์กดจองได้เลยครับ
เปล่าจองเลยค่ะ แซ่บอีหลี
สวัสดีค่ะจักค่ะกรกนกชาวปรีชา เป็นเชฟจากร้าน Up to Jack Kitchen หรือว่าครัวแล้วแต่จักค่ะ สำหรับจักนะคะ ร้านครัวแล้วแต่จักหรือ Up to Jack Kitchen ก็เตรียมไว้ถึง สอง เมนูด้วยกันค่ะ เมนูแรกนะคะจะเป็นเมนูเกี่ยวกับ starter นะคะ appetizer แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูที่สดชื่นหน่อย แล้วก็ใช้วัตถุดิบพิเศษเป็น Canadian Lobster ด้วยค่ะ ไม่อยากให้พลาดเลยเพราะว่าเมนูนี้รับรองว่ากินแล้วจะต้องเพลินกับอาหารคอร์สที่เหลือแน่นอนค่ะ ส่วนเมนูถัดไปค่ะ อันนี้จักรับผิดชอบในส่วนของ main course ค่ะ รับรองว่าคนฟังชื่ออาจจะรู้สึกว่าก็เคยกินนะ มันเป็นรสชาติแบบไทยๆ แต่ถ้าทำแบบจักแล้วรับรองว่าไม่ธรรมดา พลาดไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ผมจะรับผิดชอบสู่ สอง เมนูเนาะเป็นเมนูซุปกับเมนูปลา ตัวเมนูซุปเนี่ยผมก็จะทำเป็นราเมง squid ink ซุปก็เราจะเคี่ยวจาก base เป็น base หมู แล้วก็ เป็นอาหารทะเลแห้งต่างๆ แล้วก็จะมีเป็นตัวหมึกดำ แล้วก็ caramelized onion ช่วยเพิ่ม body แล้วก็มิติให้กับรสชาตินะครับ เสิร์ฟกับเส้นหนาหนึบสึเคเมนใช้วิธีจุ่มกิน ส่วนตัวเมนูปลานะครับ เราจะเป็น smoked Dutch eel นะครับ นึ่งซีอิ๊ว แล้วก็ราดด้วยน้ำมันร้อนครับผม ก็ในงานนี้ก็คือมี Chef หลายคนนะเนาะ มันก็ไม่ได้ง่ายที่จะรวมหลาย ๆ คนมาให้มาทำอาหารในคอร์สเดียวกันแบบนี้ แล้วก็ตัวผมก็ไม่ได้ออกงานทำคอร์สทำ chef table อะไรอย่างนี้เลย ดีไม่ดีไม่รู้ แต่เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นแล้วกัน ในสิ่งที่ผมจะ offer ให้ในอาหารมื้อนี้
ตอนจักฟังคอนเซปต์ค่ะว่าจะมีงานนี้เกิดขึ้นบอกเลยว่าถ้าไม่ได้มาเป็น Chef เองนะคะ ซื้อบัตรมาทานแน่นอน เพราะว่าการที่เราจะได้ทานฝีมือ Chef หลากหลายขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ จองเองก็ยากแล้วนะคะ ที่สำคัญความสนุกคือ Chef แต่ละคนค่ะ มาระดมสมองร่วมกัน คิดเรื่องราวไปด้วยกันว่าแต่ละจานควรจะต่อเนื่องกันยังไง แค่นี้ก็สนุกแล้ว เรียกว่าเป็นมหากาพย์ Chef Table ก็ได้ค่ะ
ตอนนี้เราพามาอีกร้านหนึ่ง อี พี นี้จัดเต็มมาทุกคนพาไปดูเบื้องหลังของ Chef Table ที่จะมาจัดในวันที่ แปด เก้า สิบ ธันวาคมนี้นะครับ ในงาน Sauce Festival Chef Table Story ครับทุกคน ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Bake by Ball ครับทุกคน ซึ่งเป็น Chef ที่จะมาทำขนมหวานให้กับเราในงานในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ไปบุกแลบของ Chef กันเลยที่ไม่เคยเปิดให้ใครเห็นมาก่อนไปข้างในกันครับ เดี๋ยวเราจะพาไปบุกห้องแลบลับของเขากันที่เขาไม่เคยเปิดให้ใครเห็นมาก่อน นี่อยู่หลังกำแพงนี้ นี่นี่นี่มา Chef บอลสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับ
นี่นี่เราอันนี้คือห้องอะไรครับเนี่ย
ห้องห้องรก
ห้องรก เป็นห้องรก
อันนี้จริงๆเราเป็นแลบฮะเอาไว้ปั่นไอศครีมแล้วก็เป็นครัว
เป็นแลบ
อาร์ แอนด์ ดี ของเราครับ โจทย์เราก็ได้เป็น palate cleanser ครับ แล้วก็มื้อสุดท้าย
นี่ ซึ่งในงาน Chef Table ครั้งนี้ครับ Chef บอลจะไปเจอกับทุกคนในวันไหนบ้างครับ Chef
เจอทุกวันเลย
เพราะนี่คือคนทำขนมหวานของเราในทุกๆจาน แต่ว่าแต่ละวันจะเหมือนกันไหม
มีบางวันคล้ายกันบางวันไม่เหมือนเลยก็มี
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าว่าคุณจองมาแค่วันที่แปดคุณอาจจะไม่รู้ว่าวันที่เก้าวันที่สิบเป็นยังไง ดังนั้นถ้าคุณอยากรู้ต้องทำไงครับ
จองทุกวันนะ
นี่ เดี๋ยววันนี้ Chef บอลโซโล่ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะพาเราไปดูเมนูอะไรยังไงบ้าง โอ้อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นคุกกี้โดครับ แต่เป็นแบบเหลวหน่อยหนึ่งเพื่อที่ว่าเราจะได้ปาดกับตัวพิมพ์ได้
หน้าตาเหมือนไอศครีมมาก
แล้วก็ด้วยอุปกรณ์ของช่างไม้ฮะอันนี้เอาไว้ <laughs> เอาไว้เอาไว้ทำลายไม้นะครับ ก็ ลากไปอย่างนี้
เฮ้ย เฮ้ย เป็นลายไม้จริงว่ะ นี่คือ Chef บอลจะเสิร์ฟไม้ให้กับทุกคนได้กินแล้วครับ
ใช่ครับ ก็ลองมาเป็นปลวกกันบ้าง
เอา
พอนี้เสร็จปุ๊บเราจะปาดโดอีกสีหนึ่งก็ปาดทับลงไปเลยฮะตัวนี้จะเป็นสีพื้นเพื่อให้เป็นพื้นไม้เรามีลายแล้วเราก็จะปาด ตัวสีขาวลงไปฮะแล้วก็โยนเข้าเตาอบ
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวมันจะถูกทำเป็นเป็นขนมหวานถูกไหมครับ
เป็นจานรองขนมครับ
แค่จานเหรอเนี่ย
ระหว่างรอคุกกี้เราก็จะไปปั่นไอติมกันครับไหนๆเป็นคนทำร้านไอติมทั้งทีก็
ก็ต้องมีไอติมเนาะ
ใช่ครับส่วนอันนี้จะเป็นเชอร์รี่ครับ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
น้ำโกโก้สดครับ
ซึ่งมันจะอยู่ในคอร์สของเราด้วยไหมพี่
จะอยู่ในบางคอร์ส
นี่จะอยู่ในบางคอร์สแต่ความน่าตื่นเต้นของ Chef Table เนี่ยทุกคนมันต้องไม่ควรรู้ก่อนทั้งหมดไม่งั้นมันไม่เซอร์ไพรส์เนาะ
อันนี้เป็นน้ำโกโก้สดที่เป็น by-product ของการทำช็อกโกแลต
เดี๋ยวก่อนนะน้ำโกโก้กับโกโก้เย็นที่เราเคยกินทั่วๆไปเนี่ยเหมือนกันไหมพี่
ไม่ครับโกโก้เย็นที่เรากินเนี่ยมาจากผงโกโก้แต่ว่าน้ำโกโก้สดเนี่ยคือมาจากเนื้อที่หุ้มเมล็ดโกโก้อยู่เพราะฉะนั้นมันคือผลไม้ชนิดหนึ่ง
ไอเนื้อสีขาวๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าโกโก้นะมันจะมีทั้งเปลือกทั้งเนื้อข้างในถูกไหมครับอ่า
ลองชิมดูฮะ
เฮ้ย เออว่ะ กลิ่นมันไม่เหมือนโกโก้นะ
มันจะไม่ใช่ช็อกโกแลตเลยครับหลายคนมาชิมปุ๊บแล้วก็จะแบบเอ๊ะทำไมมันไม่เกี่ยวอะไรกับช็อกโกแลตเนี่ย
เฮ้ย เออ เฮ้ยไม่ใช่และดีมากดีแบบดีเลยอ่ะถ้าความรู้สึกผมนะเล่าให้ฟังก่อน มันเหมือนน้ำที่เป็นสกัดจากเบอร์รี่สักอย่างหนึ่งอ่ะเหมือนแบบพวกมัลเบอร์รี่ผสมกับน้ำองุ่นเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยแต่สีสันนะทุกคนดูสีดิ นี่มาแล้ว
จะเป็นประมาณนี้ฮะเป็นการสี
พี่บอลนี่มัน งานศิลปะชัดๆขออนุญาตนะครับอันนี้คือ teaser เรียกน้ำย่อยให้กับทุกคนที่จอง Chef Table ของ Sauce Festival ในครั้งนี้ไปแล้วซึ่งพี่บอลมีนอกจากเมนู dessert แล้วมีเมนูอะไรไหม
ก็มี palate cleanser ครับเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงต่อมื้อระหว่างคอร์สก่อนคอร์ส
อ่า
main นะครับไปก็จะมีอะไรล้างปากนิดหน่อย
ล้างปากนิดนึงสร้างความสดชื่นเนาะ นี่ นี่แค่ palate cleanser นะทุกคนข้างล่างเป็นไอศครีมข้างบน มีลูกปลาน้อยหนึ่งตัววางอยู่ส่วนวันอันนี้คือเป็นตัว teaser ให้ทุกคนได้เห็นก่อนนะว่าคนที่จองบัตรแล้วไปในงานจะได้เจออะไรแต่นี่นี่อย่างที่บอกแค่บางส่วนเพราะพี่บอลเนี่ยเขาไปทุกวันสามวันของเราติดกันเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องไปลุ้นเอาเองว่าหน้างานเนี่ยคุณจะได้เจออะไรนะครับ หลังจากพี่บอลจะเป็น Chef คนไหนอีกรอติดตามชมเลยครับเดี๋ยวพาไปดูต่อขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Cheers
สวัสดีครับผมผมซอม Sauce ครับผมและนี่คือรายการเรื่องราวกินได้ครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมซอมเสียงหล่อตัดต่อเทพ <laughs> อ่ะไม่ใช่ สวัสดีครับผม Chef แบงค์ chef owner ของอารมณ์ควัน Asian Smokery ครับผมเราเป็น Asian Smokehouse ครับทุกท่านครับเมืองนอกมีอะไรเราทำในรูปแบบของ Asian ครับยกตัวอย่างครับถ้าเมืองนอกมีโคสลอเราทำ Asian slaw เป็นไงถ้าเมืองนอกมี mac and cheese เราทำ smoked garlic biryani เป็นไง โอ้โหพิเศษมากครับอารมณ์ควันครับเรามีเมนูรมควันต่างๆนานานะครับผมในร้านเราเราคัดมาแล้วว่าไอเมนูเนี้ยมันขายได้แน่นอนแล้วมันดีเด็ดแน่นอนเพราะว่ามันเป็นเมนูที่ top สุดของร้านเรามันเป็นแบบเคอรี่ที่แบบรมควันหมกกับข้าวอะไรบางอย่างแล้วมีแบบแก้มๆหน่อยเป็น Asian slaw อะแล้วมีแบบ chutney ขนุนอ่อนหวานๆไหมแล้วก็มีโยเกิร์ตราดหน่อยไหมปั๊บประดำกรอบๆป้า ใส่กับข้าวหน่อยนึงแล้วก็มีกระเทียมที่เราไปเจียวที่เราใช้น้ำมันตัวนั้นมาหุงกับข้าวหมกนั้นแล้วก็อร่อยสุดเลยคือผักชีที่เราโรยหน้าครับเพราะเราถนัดผักชีโรยหน้า อ่าเดี๋ยวเราก็จะมีมาเล่นกันสนุกสนุกกันมีโชว์เล็กๆหน่อยหนึ่งเวลาตอนเราลง main course นะครับผมมันก็จะสนุกของเราจะเป็นตัวไฮไลท์ของ main course ด้วยเพราะนั้นพลาดไม่ได้แล้วเดี๋ยวอารมณ์ควันจะไปทำแบบอารมณ์ควันสไตล์ให้ดูแล้วมาดูกันเป็นยังไงครับผม Only at Sauce เรื่องราวกินได้ครับผม
สวัสดีครับ Chef เบนซ์นะครับจากร้าน Seasoning สามสิบหก นะครับผม คอนเซปต์ของงานเนาะที่เราได้คือเป็น past เป็นอดีตอะไรอย่างเงี้ยเราเลยหยิบเมนูอ่ะเป็นเมนูที่เราชอบ แล้วเป็นเมนูเปิดร้าน เมนูที่ทำตั้งแต่วันแรกของร้าน แต่ตอนนี้เราไม่ได้ทำแล้ว เราเลยอยากเอากลับมาให้ทุกคนได้กินนะครับผม มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมีความ creamy มันเป็นกะทิแน่นอน แต่ที่เหลือเนี่ยไปลุ้นกันนะครับ โอ้โหด้วยความที่แบบแต่ละร้านที่เขาเลือกมาเนี่ยจองยากแบบยากสุดขีดนะครับผมก็ยังได้เจอแบบ Chef หลากหลาย มันเป็นโอกาสน้อยมากที่จะได้จองครั้งเดียวเจอ สี่ห้า ร้านพร้อมกันนะครับผมมาเจอกันครับ
มันไม่ใช่แค่อารมณ์ควันอย่างเดียวดีกว่ามันมีร้านอื่นๆที่แบบเทพๆเจ๋งๆนะมาเรียงคอร์สกันทีละคอร์สเพราะนั้นมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าพลาดไม่ได้จริงๆครับมันหลาย talent แล้วมันมารวมกันในเมนูก้อนหนึ่งอ่ะผมเองก็ยังอยากจะรู้เลยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับทุกท่านครับพี่ๆเองก็น่าอยากจะรู้เหมือนกันเพราะนั้นถ้าใครมีโอกาสใครว่างวันนั้น book เลย book now book book bro
สวัสดีครับผม Chef เต้ยนะครับผมตอนนี้นะครับก็ทำร้าน Fine Cuisine บี เค เค ครับ ของเราเนี่ยได้รับผิดชอบทั้งหมด สอง คอร์สครับที่อยู่ในงานของเราที่จะมาเจอกันเนี่ยจานแรกนะครับคอร์สแรกเป็นคอร์ส starter ครับคอร์ส starter เนี่ยเราตีโจทย์เป็นตัวอาหาร street food เราตั้งชื่อจานนี้ครับว่า Fine Street Food อันนี้เป็นเมนูแรกนะครับ เมนูตัว starter ของเรา โดยคอนเซปต์เมนูนี้นะครับมาจากเมนูส้มตำไทยครับเรานำส้มตำไทยเนี่ยมา present ในรูปแบบใหม่ ใส่เทคนิคใส่ความอนาคตลงไปนะครับ ว่าเมนูอาหารในอนาคตของเราเนี่ยมันต้องน่าตื่นเต้นกว่าณปัจจุบันนะครับ โดยอันนี้ครับก็จะเป็นซอสส้มตำไทยของเรา โดยเราทำน้ำส้มตำไทยเข้มข้นนะครับ มีความเปรี้ยวหวานหอมนะครับ แล้วก็นำมาทำเป็นซอสทำเป็นเจลลี่นะครับ อันนี้จะเป็นรูปหน้าตาเหมือนถั่วลิสง ซึ่งถั่วลิสงเนี่ยก็จะเป็นองค์ประกอบของในตัวส้มตำไทย อันนี้ครับจะเป็น terrine ตับไก่ครับ แล้วก็มาทำเป็นรูปหน้าตาเหมือนถั่วลิสง
อุ้ยมีความลูกชุบนะ
ใช่คล้ายๆ เรามาจับมันใหม่เราไม่ได้แค่เอาเมนูส้มตำอะครับมาจัดลงจานใหม่ให้มันสวย เราเปลี่ยนหน้าตาเขาโดยสิ้นเชิงเลย อันนี้จะเป็นตัวหอยทอดของเราครับใช่อันนี้คือขนมผักกาดที่เราทำไว้ครับขนมผักกาดตัวนี้มีส่วนประกอบของหัวไชเท้าครับใบกุ้ยช่าย แล้วก็กุ้งแห้งเห็ดหอมเมื่อทานเข้าไปเดี๋ยวมันก็จะมีความนุ่มครับแล้วก็นำไปย่างครับบนกระทะแล้วก็ตัวนี้ครับตัว หอยทอดเรามาทำเป็นตัวมูสครับมูสแผ่นบางๆในนี้ครับจะมีส่วนประกอบของหอยกระพงครับแล้วก็ต้นหอมแล้วก็มาย่างครับให้มันเหมือนตัว หอยทอดแป๊บเดียวครับแค่แบบว่าให้มัน ใช่ขึ้นแบบความกรอบ ความกรอบความหอมให้มันหอมกระทะเหมือนผัดไทยหอยทอดจริงๆเพราะเราทำเราก็ต้องแบบรสชาติด้วยเราไม่เอาหน้าตาอย่างเดียวนะครับ คืออาหารจานแรกครับเรา present ในรูปแบบของ street food street food มีอะไรครับข้างถนนมีไฟแดงมีทางม้าลายนี่ครับเราทำเป็นรูปทางม้าลายสลับขาวดำครับเห็นไหมครับแค่นี้ก็สนุกแล้ว อยากสนุกกว่านี้มาวันที่สิบธันวาคมนะครับ นี่ครับจานแรกก็เสร็จแล้วครับ อีกเมนูนึงเนี่ยเราได้โจทย์ที่เป็นจานปลาครับจานปลาของเราเนี่ยเราก็มา present เกือบเป็นจาน main course ซึ่งชื่อจานของเราเนี่ยชื่อว่า Gobi to Global ครับ เออก็นำมาเอา potato cake ของเรามาจี่ให้มันหอมกรอบ อันนี้คือปลาปลาบู่ปลาบู่มันมันหน้าตาเหมือนปลาช่อนครับแต่ว่าอันนี้เรามาใช้เทคนิคสมัยใหม่อะไรเงี้ยครับเป็นรูลาดเป็นอะไรเงี้ยครับผ่ามามันก็จะเป็นแบบหน้าตาสวยงาม อันนี้ก็เป็นตัวความพิเศษซอสตัวเนี้ยครับจะเป็นซีอิ๊วเป็นซีอิ๊วออร์แกนิกครับเรานำไป reduce จนเข้มข้นครับแล้วก็ใส่ตัวพวกคอมบุลงไปแล้วก็จะมีส่วนประกอบของยูสุด้วยซึ่งตัวเนี้ยครับมันก็จะเป็นซอสพื้นบ้านที่เอามาผ่านกรรมวิธีแบบว่าให้มันแบบมีรสชาติที่น่าค้นหาสลับซับซ้อนมันก็จะมีความหอมแล้วก็ใส่ลงไปครับ จบครับผม
ผมจรัสภาคอัดนะครับหรือลุงเหมียวเรือนจลุงที่คนทั่วไปเขารู้จักกัน ความที่พิเศษก็คือว่าเราไม่เคยออกไปที่ไหนนอกเรือนเพราะว่าแม่ครัวเราเจ็ดสิบกว่าแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะออกไปไหนแล้วทำอะไรเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างลำบากสำหรับเรายิ่งเป็นวันที่เราทำมาหากินคือศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วยเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแต่ว่าสำหรับงานนี้ก็มัน ห้าหก ปีแล้วนะก็ออกไปเจอผู้คนก็ซะบ้างเห็นบอกว่าแขกเป็นร้อยคนก็เราอยากจะดูเหมือนกันว่าซอสเอาใครมากินได้ตั้งร้อยคน อ่ามันคงเป็นอาหารไทยสักอย่างหนึ่งอะในสิ่งที่เรารู้จักกันเนาะเพียงแต่ว่าณวันนั้นอาจจะต้องดูว่าวัตถุดิบอาจจะไม่ใช่ในสิ่งที่คุณเคยกินอะไรเงี้ยก็อาจจะเปลี่ยน ไปหน้าตาอาจจะเปลี่ยนไปจากที่คุณเคยเจออะไรเงี้ยคุณอาจจะได้กินไข่พะโล้อีกหน้าหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าเอ้ยอ๋อนี่เหรอคือไข่พะโล้อะไรเงี้ยรสชาติมันใช่แต่ว่าหน้าตามันอาจจะ มันมองไม่ออกอะไรเงี้ย คือมันมีโอกาสน้อยมากที่คุณจะได้ชิมฝีมือของเชฟบางร้านอาจจะจองยากมากบางร้านอาจจะคิวยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้เขารวมหลายๆเชฟหลายๆร้านเข้ามามารวมอยู่ในงานเดียวผมเชื่อว่าเชฟแต่ละคนเนี่ยไม่ปล่อยให้อาหารหรือเมนูของตัวเองเนี่ย drop ไปกว่าเชฟอื่นๆก็คงจะต้องมีการงัดกันออกมาเต็มที่เพื่อให้เขาเนี่ยเป็นหนึ่งอยู่ในเมนูที่เต็มคอร์ดแล้วก็ดีที่สุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกินเนี่ยคนที่มางานเนี่ยก็ต้องบอกโคตรคุ้มแน่ๆ
ถึงร้านสุดท้ายของเราในวันนี้ที่จะพามาทัวร์เบื้องหลังการทำเมนูที่จะไปอยู่ใน Chef Table ของเรานะครับทุกคน ซึ่งนี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณชื่ออะไรบอกกันได้ไหมคนดี
Chef เจมส์ครับพงศกรบุญรักษาครับผม
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ทำคู่กันไปครับทั้งสองเมนูเลย เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเมนูของ Chef เจมส์จะมีทั้งซุปและจาน
อ่า
main ครับผม
นี่ใครจอง Chef เจมไว้นะได้กินถึงสองเมนู
คอนเซปต์ของทั้งสองจานเนี่ยเรียกได้ว่าในอนาคตเนาะพอเราดูหนังไซไฟไปเยอะๆ เราจะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตค่อนข้างจะตรงกัน มันคือสิ่งที่เรียกว่า borderless
ซึ่งพอไม่มีเส้นแบ่งปุ๊บลาวิโอลี่
Ravioli ก็คืออาหารอิตาเลียนเนาะแต่ว่าซุปเราจะมาใส่กับซุปที่เป็นซุปแบบไทย
อ่า
แต่ขึ้นด้วยกรรมวิธีญี่ปุ่น
เดี๋ยวก่อนนะอิตาลีขึ้นแบบไทยกรรมวิธีญี่ปุ่นหมดยังครับ
ยังไม่หมด เพราะว่าเราอุบไว้ก่อนว่าไส้มันต้องมาทานที่งานถึงจะรู้ว่าไส้มันคือ
ยังไม่หมดอีก แล้ว main dish main dish เป็นไงพี่เจมวันนี้
main dish ก็เราจะใช้เทคนิคหลาย ๆ เทคนิคมาเจอกันรวมถึงวัตถุดิบคล้าย
ครับ
ๆ กับจานซุปด้วย ก็คือตัว main dish เนี่ยเราจะเป็นเนื้ออย่างที่ทุกคนคาดหวังกันว่าโอ้โห
ครับ
มา Chef เจมส์แล้วต้องกินเนื้อ
ต้องกินเนื้อซึ่ง main dish เป็นเนื้อเหมือนกัน
ซึ่งเป็นเนื้อเหมือนกัน เราใช้คำว่าด้วยตัวเมนูเราตั้งชื่อมันว่าเป็น
อ่า
beef impact เรารู้สึกว่าเราอยากให้จานเนี้ยความเป็นเนื้อมันกระแทกทุกคนเข้าไป สิ่งที่เค้นรสชาติเนื้อออกมาได้เยอะที่สุดเนี่ยก็คือสตู สตูเราก็ใช้วิธีการทำแบบว่าปกติเนี่ยเราจะใช้น้ำเนี่ยดึงรสชาติออกจากเนื้อ แต่นี่เราทำกลับกันโดยการเอาเอาน้ำที่เข้มข้นแล้วเนี่ย
ครับ
อัดรสชาติกลับเข้าไปที่เนื้อใหม่
แปลว่าตัวเนื้อเนี่ยก็จะมีรสชาติที่เข้มข้น
เข้มข้นมากๆ
แค่ฟังก็แล้วคิดดูถ้ายังไม่จองจะขนาดไหนแค่ฟังแค่นี้ก็อยากกินแล้ว
Beef Impact ครับ
นี่ Beef Impact นะครับทุกคนเป็น main dish ของวันที่สิบใครจองวันที่สิบคุณรอชิมรสชาตินี้ได้เลยครับแต่ถ้าใครยังไม่จองแปด เก้า สิบเลือกเอาอยากมาวันไหนวิดีโอนี้ออกไปอาจจะเต็มแล้วก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นกดเข้าไปดูใน Ticket Melon นะครับครั้งแรกของ Sauce Festival นะครับ
และจะมีอีกหลาย ๆ ครั้ง
อีกแน่นอนครับทุกคนแต่มาครั้งนี้ก่อนมาลองดูว่าการรวม Chef ที่แบบคิวยาวคิวข้ามปีคิวทองชื่อโด่งดังเนี่ยรสชาติอาหารเขาจะเป็นยังไงเมื่อมาทำคอร์สร่วมกันนะครับทุกคนวันนี้ขอบคุณ Chef เจมส์มากครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
กับการให้มาบุกหลังครัวเปิดเบื้องหลังในการทำเมนูพิเศษในครั้งนี้เนาะ
ใช่ แล้วก็จะบอกว่าไม่ว่าจะผมและ Chef ไปหลาย ๆ คน เชื่อว่ายังไม่ได้ปล่อยทั้งหมดในวิดีโอแน่นอน
แล้วก็อ่ะขายของตัวเองหน่อยวันที่สิบมันดียังไง
โอ้โห วันที่สิบมันดียังไงต้องลองดู Chef แต่ละคนที่มาวันที่สิบก่อน
อ่ะอ่ะยังไงยังไงขอเกริ่นหน่อย
โอ้โห Chef อ้น เลเลฟองอุตส่าห์บินจาก
มาจากเชียงใหม่
จากเชียงใหม่มา อันนี้คือแบบว่าถ้าไม่มานี่คือแบบว่า
สุดๆ
เพราะว่าไม่งั้นแต่ละคนเนี่ยกว่าจะได้จองทานกันแต่ละคนได้นี่
ใช่
เชียงใหม่นี่ไม่ใช่ว่าไปปุ๊บเดินเฉยๆเข้าไปทาน
คือคิดง่ายๆอ่ะตั๋วเครื่องบินไปเชียงใหม่ไปกลับถูกๆเลยนะพันสองกินอาหารอีกผมก็ต้องมีอีกพันสองพันแหละแต่นี่มาเสิร์ฟไปถึงที่ในราคาสองถึงสามพันบาทเท่านั้น
แล้ว Chef อ้นมาเอง
ไม่มีใครมายืนแทนนะครับ Chef ทุกคนที่เห็นในวิดีโอมาเองทั้งหมดนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นจองเลยวันนี้ตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากครับแล้วเจอกันในวัน
ขอบคุณครับผม
Sauce Festival ครับ